สวัสดีค่ะ ราศีมีนและลัคนามีนคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคนโสดค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับคุณครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ การอ่านไพ่นะคะจะแบ่งเป็น2ช่วงช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ช่วงหลังสำหรับคนโสดค่ะ สามารถดูได้ทั้งแบบราศีแล้วก็ลัคนาราศีได้เลยนะคะสำหรับท่านใดค่ะที่ยังไม่ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณสามารถกดเข้าไปดูได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ คนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน พลังงานตัวตนหลักของคุณก็คือ4เหรียญค่ะ ช่วงนี้เก็บทั้งเงินเก็บทั้งความรู้สึกเลยนะคะ อดีตที่ผ่านมาของความสัมพันธ์นะคะ ค่อนข้างที่ทำให้เจ้าชะตารู้สึกว่าเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจเลยนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายจิตใจของตัวเองให้เยอะๆค่ะ เพราะว่ามีโอกาสที่คุณอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายได้ง่ายนะคะ ร่างกายต้องการพักผ่อนต้องการดูแลเอาใจใส่อะค่ะ บางท่านก็อาจจะหักโหมทำงานหนัก บางท่านก็อาจจะเครียดนะคะ กับเรื่องเดิมๆเก่าๆ เรื่องของการที่เราอาจจะไปรู้ความจริง หรือว่าการที่เราแบบ ไม่ไว้ใจคนรักอย่างเงี้ยนะคะ แต่ไม่ว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงก็ตามอะค่ะ แม่หมอมองว่าคุณพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ ให้เราค่ะยังคงรักกันมั่นคงแล้วก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาพยายามที่จะมองข้าม เรื่องราวที่ไม่ว่าจะ เล็กน้อยจน สะสมเป็นเรื่องใหญ่โตก็ตามอะค่ะ แล้วก็ให้โอกาสในการเริ่มต้นใหม่เสมอนะคะ เหมือนเก็บความรู้สึกเอาไว้ข้างในอะค่ะ ทั้งที่คุณอาจจะรู้ความจริงอยู่แล้วนะคะ บางท่านรู้ก็ทำเป็นไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะ พยายามเก็บความรู้สึก ช่วงนี้ระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของการเงินด้วยนะคะ พลังงานตัวตนหลักของคนรักค่ะ Page of Pentacles บางท่านอาจจะต้องไปช่วยเหลือ support คนรักแบบนี้ได้ด้วย หรือว่าอาจจะมีเรื่องราวของการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่บางสิ่งบางอย่างค่ะ การลงทุนหรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆ หรือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำให้เราอะค่ะจำเป็นที่จะต้อง พยายามจัดการในเรื่องของค่าใช้จ่ายบัญชีนะคะ ให้ balance ให้ดีด้วยค่ะ อดีตที่ผ่านมาของความสัมพันธ์ค่ะ เราทะเลาะกันด้วยเรื่องทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่เลยนะคะ อาจจะทำให้รู้สึกเสียใจผิดหวังซ้ำๆย้ำๆอะค่ะ และเขาก็รู้ตัวดี คุณพยายามที่จะยอมเขาทุกอย่างเลยค่ะ คุณอาจจะรู้สึกผิดหวังกับคำมั่นสัญญาที่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือว่าบางอย่างที่เขาอาจจะ พูด แล้วเขาอาจจะทำไม่ได้นะคะ หรือว่าพูดความจริงแล้วพูดความจริงไม่หมดอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครมีความลับปิดบังนะคะ ในปากนี้ความลับจะถูกเปิดเผยนะ แต่ว่ามันเป็นพลังงานของการถูกเปิดเผย แต่มีเรื่องราวของการจบ และการที่เราอาจจะ คือแม่หมอมองดูแล้วคุณยังให้โอกาสคนรักอยู่อะค่ะ ในครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นไงบ้างคะ Ace of Cups นะคะ The Moon The Magician การให้โอกาส ทั้งที่เราอะค่ะ รู้ความจริงอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำมั่นสัญญาหรือว่าการ ไปรู้ความจริงในเรื่องราวบางอย่างก็ตามอะค่ะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณเป็นผู้ให้ แล้วก็ให้อภัยที่ยิ่งใหญ่ด้วย ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าตัวเองอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเครียด แล้วก็ ต้องเก็บความรู้สึกอะค่ะ ใครมีความลับปิดบังนะคะ ปากนี้ความลับจะถูกเปิดเผย แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะค่ะ เก็บความรู้สึกนั้นเอาไว้นะคะ รู้แล้วเก็บเอาไว้เพื่อเรารักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ หรือบางท่านอาจจะ ต้องใช้เวลาครุ่นคิดอะค่ะ เพราะ The Moon นะคะ หมายถึง เส้นทางเลือกอะค่ะ ที่เป็น2เส้นทางเลือกระหว่าง การหลอกตัวเองกับการซื่อสัตย์กับหัวใจของตัวเองนั่นเองอะค่ะ ทุกทางเลือกมักจะมีเส้นทางและเหตุผลของมันเสมอนะคะ มาดูบทสรุปกันค่ะ ก็เหมือนที่แม่หมอพูดนะคะ พลังงานของ การเป็นผู้ให้ แล้วก็การเสียสละที่ยิ่งใหญ่อะค่ะ การให้อภัยที่ยิ่งใหญ่ ทำให้ปัญหาต่างๆอะค่ะ มันจบลงนะคะ มันคลี่คลายในทิศทางที่ดีด้วยตัวของมันเอง ด้วยการที่คุณอาจจะเลือกที่จะไม่ต่อสู้ใดๆ ไม่ทำอะไรต่อ ก็คือเงียบไปเลย หรือว่าเดินหันหลังออกจาก ความสัมพันธ์ที่รู้สึกเหงาที่มากกว่าเหงาตรงนี้นะคะ ด้วยความดีของคุณนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้ตัวเขานะคะ กลับมาคิดมาทบทวน รีบจัดการแก้ไขเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อให้ เกิดความมั่นคง ความศรัทธาและเชื่อใจ หรือว่ามีทางเลือกใหม่ๆอะค่ะ ที่มันเป็นทางออกที่ดีและเหมาะสมที่สุดสำหรับความสัมพันธ์นะคะ เพราะการยอมและเสียสละการเป็นผู้ให้ของคุณนี้แหละค่ะ ที่จะทำให้เขานะคะ คิดทบทวน คือน่าประหลาดใจนะคะ ไม่ว่าคุณจะพบกับเรื่องราวใดๆก็ตาม คุณสามารถเอาชนะใจคนรักได้ มีโอกาสที่เราจะกลับมาคืนดีกันด้วยค่ะ เพราะคุณคือคู่แท้ของเขา คือ partner คือเพื่อนที่ดีสุด คือคนที่อยู่เคียงข้างเขา ไม่ว่าเขาจะทำผิดพลาดกี่ครั้งก็ตามอะค่ะ ในปากเนี้ยถึงแม้ว่าในใจของคุณนะคะ อยากจะตัดสินใจให้เด็ดขาดไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ แต่คุณก็ยังคงไม่เข้มแข็งมากพอที่จะตัดใจหรือตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ ก็เป็นช่วงเวลาของการเก็บความรู้สึกแล้วก็ประคับประคองความสัมพันธ์เอาไว้ครอบครัวที่อบอุ่นเอาไว้นะคะ หรือว่าการห่วงในเรื่องของอนาคต แล้วก็ความสัมพันธ์หรือว่าเกี่ยวกับ ความมั่นคง ของลูกๆก็ได้ด้วยค่ะ บทสรุปเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะพบเจอกับเรื่องราวที่หนักเหนื่อยและแย่ขนาดไหนก็ตามอะค่ะ สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์การเป็นคนที่เสียสละและเป็นผู้ให้ของคุณเนี่ยค่ะ การให้อภัยที่ยิ่งใหญ่นี่แหละนะคะ จะมัดใจคนรักแล้วก็ทำให้เราอะค่ะ ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปด้วยกัน แล้วก็กลับมาประคับประคองความสัมพันธ์นี้คืนดีกันนั่นเองค่ะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เหมือน คุณเก็บความทุกข์ไว้คนเดียวได้ อะไรประมาณนี้ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างอะค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คนโสดชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ในครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างมาอัปเดตกันค่ะ คนโสดนะคะ พลังงานตัวตนหลักของคุณก็คือ The Fool ค่ะ คุณเป็นคนที่ เรียบง่ายสมถะค่ะ เป็นนักท่องเที่ยวชอบเดินทางหรืออาจจะทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทางได้ด้วยนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองค่อนข้างเจ้าชู้ด้วยค่ะ รักอิสระไม่ชอบผูกมัดและยึดติดนะคะ กว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้เนี่ยน่าจะถูก กระทำมาเยอะแล้ว จนกลายเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองอะค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะยืนอยู่บนความเสี่ยงด้วยความเชื่อและศรัทธาในตัวเองมากกว่าที่จะเชื่อใจคนอื่นแล้วถูก หักหลังถูกแทงข้างหลังถูกหลอกถูก เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาของการจบลงในเรื่องราวเก่าๆอะค่ะที่ดราม่าค่ะราคาซังค้างคาใจนะคะ เพื่อให้คุณนะคะยอมรับความจริงแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับตัวเองค่ะ บางท่านนะคะ ก็เสียรู้หลายๆอย่างเลย ก็กลายเป็นคนที่เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กับตัวเอง รักตัวเองมากขึ้น หรือว่าเริ่มต้นงานใหม่ หรือว่าเริ่มต้นเก็บเงินใหม่ได้ด้วยนะคะ ทำเพื่อตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ น่าแปลกใจนะคะ คนที่เขาอาจจะทำไม่ดีกับคุณหรือไม่ชัดเจนกับคุณนะคะ มีโอกาสที่แบบ เขาก็ยังคงเสียดายและต้องการโอกาสกับคุณหลายๆครั้งเลยนะคะ ก็ด้วยความเชื่อใจอะค่ะ ทำให้วันนี้คุณต้องกลับมาคิดมาทบทวนใหม่กับเรื่องราวที่จบลงไปแล้วนะคะ ที่เป็นอดีตไปแล้วอะค่ะ เพื่อให้เราอะค่ะกลับมารักตัวเองแล้วเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง เพื่อที่จะเริ่มจริงจังกับข้างหน้าต่อไปอะค่ะ หลายๆอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไขนะคะ เพื่อให้เจ้าชะตาได้พบเจอกับ สิ่งที่ใช่ที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณมากที่สุดอะค่ะ บางท่านมีเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ ในครึ่งเดือนหลังค่ะของเดือนกุมภาพันธ์ คนโสดจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่ก็ยังไม่สมหวังนะ อกหักรักคุดนะคะ สายเปย์ก็ต้องระวังหน่อย ไม่ว่าเราจะเปย์เขาหรือเขามาเปย์เราก็ตามอะค่ะ มาพร้อมกับปัญหาตรงนี้นะคะ ก็คือ เขาอาจจะนำปัญหามาให้อะค่ะ ก็คือคนของเขานะคะ ตัวเลือกของเขาอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมาหึงมาหวง แล้วก็มาแบบ วุ่นวายอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าใครมีอดีตคนรักเก่านะคะ ที่จบลงไปแล้วอะ เขาก็ยังคงแบบหึงหวง แล้วก็ตามมาแบบละลานคุณแบบนี้ได้ด้วยนะคะ มีเสน่ห์เหลือเกินค่ะ ในปักนี้ ทั้งคนเก่าคนใหม่ เพื่อนผู้ร่วมงานหรือว่าคนที่เขา คืออาจจะเป็นอดีตอะค่ะ ที่ก่อนหน้านี้เราไม่เห็นถึง ความสำคัญ ไม่ได้เห็นว่าเขาเป็นคนพิเศษอะค่ะ แต่ในปักนี้เราจะรู้สึกว่า เราอยากที่จะลองเรียนรู้เขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คนโสดแม่หมอมองว่าน่าจะมีตัวเลือกนะคะ แต่เลือกให้ดี เพราะว่ามีโอกาสที่คุณอาจจะ เจอกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่าพ่อม่ายแม่ม่ายอย่างเงี้ยค่ะ คนที่เขายังคงค้างคาคาราคาซังอยู่นะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองที่มีเสน่ห์เกินไปแล้วเลือกไม่ถูกอะค่ะ ออกมาจากพลังงานลบหน่อยนะคะ คุณต้องยอมรับความจริงถึงแม้ว่าคุณอาจจะเจอกับความสัมพันธ์ที่คุณถูกใจมากๆอะค่ะ ก็ต้อง ปล่อยวางนะคะ ทำใจแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับคนที่ใช่แล้วก็เหมาะสมคู่ควรกับคุณนะคะ คนที่พร้อมจะเป็นตัวจริงแล้วก็เปิดเผยต่อ สังคมอะนะคะ บทสรุปในปากนี้ค่ะ แม่หมอมองว่าคนโสดนะคะ มีตัวเลือกค่ะ ยังคงครองโสดอยู่แต่ว่ามีตัวเลือกนะคะ เหงาเก็บความรู้สึกเก่งอะค่ะ มีคนเข้ามาให้เลือกแล้วก็มีคนที่แนะนำตัวเลือกดีๆให้ด้วย แต่คนที่เข้ามาอาจจะยังไม่รู้ใจคุณนะคะ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่า ยังไม่ถูกใจนะคะ ช่วงนี้แม่หมอมองว่า คุณได้จบสิ่งเก่าๆแล้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่หรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอะค่ะ ที่ เหมือนเราค้นพบใจของตัวเองความต้องการของตัวเองอะค่ะ ส่วนเรื่องของหัวใจนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณเป็นนักวางแผนก็ได้ค่ะ plan ในเรื่องของการมี partner แล้วก็มองไปถึงอนาคตที่มั่นคงด้วยค่ะ ไม่ได้แบบเป็นเล่นๆเหมือนเด็กๆอีกแล้วนะคะ คือ คนโสดอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยอะค่ะในการพิจารณาคนที่เข้ามาแบบช้าๆนะคะ ก็คนโสดมีเสน่ห์มีตัวเลือกมีคนเข้ามาให้เลือกแล้วก็มีคนที่แนะนำคนที่เขาคิดว่าดีให้ด้วยอะค่ะในปักนี้มีเสน่ห์มากเลยนะคะแต่แม่หมอมองว่าจงให้โอกาสตัวเองรักตัวเองแล้วก็ทำเพื่อตัวเองก่อนที่จะให้คนอื่นมาเติมเต็มอย่างเงี้ยค่ะก็คนโสดก็ยังคงครองโสดอยู่นะคะโสดเพราะว่าเรายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจหรือว่าคนที่เข้ามาก็ยังไม่ถูกใจอะค่ะคนโสดโสดเพราะว่ามีตัวเลือกนั่นเองนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนโสดชาวราศีมีนลัคนามีนด้วยค่ะ